ผมก็รับบทเป็นชิมนะครับ ก็จะเป็นพี่คนโตสุดนะครับ ก็จะคอยเรียกว่าคอยสนับสนุนน้องๆนะครับ เวลาแบบคุณแม่เครียด
ชื่อช้างครับผมด้วยความเป็นลูกคนเล็ก แล้วก็เป็นลูกรักของแม่ด้วยก็จะแบบขี้อ้อนมีความแบบขี้เล่นขี้เล่นหน่อยครับ
ชายครับเป็นคนกลางนะครับ
เป็นตำรวจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับพ่อฉายครับ ชายก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอยากไปอยู่บ้านเขาเพราะตัวเองไม่มีพี่น้องเลยครับ
บอมพัสกรรับบทเป็นมิ่งครับผม ก็จะเป็นคนดูแลโรงคณิกาดูแลสาวๆในนั้นครับผม
เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นพีเรียดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการแต่งกายของผู้ชายเนี่ยเรียกได้ว่า บางทีก็อาจจะชุดเต็ม บางทีก็อาจจะน้อยชิ้นนะครับ ก็อาจจะได้เห็นความแซ่บเห็นเรือนร่างเห็น body ของเพื่อนผม
ของหนึ่งนะคะ ก็รับบทนวลพูดไม่เยอะแต่ว่าไม่เคยว่างนะจ๊ะ
เรนเดียนะคะรับบทเป็นลำเจียกค่ะ จุดขายของนางก็คือรินเหล้าเก่งแล้วก็นวดเก่งด้วยค่ะ
ชื่อนัตตี้นะคะ ก็รับบทเป็นพุทธซ้อนค่ะ เป็นแบบตัวเต็งตัวตึง แล้วก็ลูกค้าแบบมีตลอด 24 ชั่วโมง
โอเค หนูก็เป็นน้องใหม่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องเป็นคนที่โดนซื้อตัวก่อนอยู่ดีอะค่ะ
เราเป็นแม่เราแล้วคือเราไม่ได้รับแขก <laughs> เราก็อาจจะมีความเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งมาเฟียนิดนึงที่จะต้องแบบว่าคุมอ่ะคือ character เราจะเป็นแนวแบบมาเฟีย
เวลาเราอ่านบทเราก็ขำไปด้วย เพราะว่าด้วยบทเขาแบบสนุกมากๆ แล้วก็ เขาเรียกว่าใช้คำพูดค่อนข้างวัยรุ่นมากๆอะค่ะ
ละครเตรียมเปิดกล้องในเดือนนี้ นี่ขนาดยังไม่เปิดกล้อง ก็เห็นแววสนุกแล้วล่ะค่ะ